โอ้ย
ปื๊ดคำนี้ อุ้ย
ของหมักฉันเลยมาแบบ
อันนี้คือเหลาทะเล
เหลาทะเล ปูม้าเข้ามากราดน้ำจังสิไหม
ดู
เขาลิ่นคำแรก น้ำยำสุดยอดอุ้ยเอาข้าวปุ้นมาคุยเข้ากันแห้งอ่ะ
คำนี้ นี่ครับส้มตำกุ๊กไก่อันนี้คือแค่ทางเข้าแล้วเนี่ยวิดาวมีโต๊ะว่างปะ
มีโต๊ะว่างปะค่ะ
มองไดมองได
อุ้ยตำหลายตำแห้งตำลาว50 บาท
ไว้เริ่มต้น50 บาท
เราทะเลเด้อ
เหลาทะเลเอาไก่เข้าในไก่
ไก่ย่างบ่
นี่
อันนี้ไก่ย่างข้าวสวนกวางบ่
อ๋อเอาไก่ย่างวิเชียร
ไก่ย่างวิเชียรอันนี้ สูตรเด็ดบ่
สุดเด็ดสุดเด็ด ว่าเอาลองซิเบิ้งลองซิเบิ้ง
บ่
สูตรเด็ดคือเพิ่นว่าว่ะ
ไก่นุ่มมาก
เขาเห็นเพิ่นย่างข้างหน้าตอนแรกนึกว่าไก่เขาสวนกวางไม่ใช่มันคือไก่ย่างวิเชียร
แซ่บแห้งเนาะเอ็น่ะ อุ้ย มากเลยลุงสำหรับเฮาให้เก่า
อุ้ยกินกับตำบักหุ่งเลยแซ่บเนาะนี่ครับอันนี้เป็นบรรยากาศร้านนะครับ
ส้มตำกุ๊กไก่
อยู่ที่เมืองขอนแก่น
ใครเคยมากินบ้างเม้นหน่อย
คอมเมนต์หน่อยใครเคยมากินแล้วบ้างเหลาทะเล
บ้า
อุ้ย
ของหมักฉันเลยมาแบบ
อันนี้คือเหลาทะเล
เหลาทะเลเอ้า
โอ้ย
ผ่าน QC ก่อนค่ะ
แซ่บปะ
แซ่บ
อุ้ย
เฮ้ยจะริจรานได้มาก ปูม้า
ดู
เข้ามากราดน้ำจังสิไหมมันสิได้เข้าถึงน้ำ แบบสุดยอด
โอ้โหดู
เขาลิ่นคำแรก น้ำยำสุดยอด ปลาร้านัวมากเลยอ่ะ
โอ้ยสองคนนี่
แซ่บปะ
กินกับ
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นโอ้โหนี่
โอ้ย
นี่ครับใครชอบกินขนมจีนกับ
โอ้ยแย่งกันแล้ว
ส้มตำแบบนี้
แย่งกันแล้ว น้ำยำที่ถูกต้อง
เหรอจะมังสิเหรอ
อุ้ยเอาข้าวปุ้นมาคุยเข้ากันแห้งอ่ะโอ้
ต้องคลุกให้มันเข้ากัน
แมน แซ่บถึงใจ แซ่บนัว
คำนี้ อุ้ยมาแล้วด้วยนะ ตำบักฮุงตำบักฮุง อันนี้ตำมันยังก่อตำข้าวปุ้นตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้น
นี่ของคุณหน่อยเป็น โอ้ยน้ำลาย
ถ้ากินเผ็ดได้บ่ตำข้าวปุ้น
หรือตำขนมจีนเดี๋ยวมาดูน้องเอดิน่า ตำข้าวปุ้น เป็นยังไง
โคแซ่บเลย
อุ้ย
อีหลีบ่ อีหลี
อุ้ย เอาละเด้อสีมูฟออนได้บ่เนาะนี่ โอ้นี่ ถึงใจวะ
ถึงใจบ่
สมอยากเลยวันนี้ ตาลุกวาวมากเลยเมื่อกี้
ของหมักเพิ่นเด้
ดู
นัวหัง
เดี๋ยวเราจะมาลองไก่ย่างนะครับไก่ย่างจะมาลองกินกับ
ตำบักหุ่ง
ตำบักฮง โอ้ย
แล้วก็พันกับ
มีใครชอบกินบ้างไก่ย่างกับส้มตำแล้วก็ใส่กุ้งเข้าไปโอ้โหนี่ครับใครชอบกินแบบนี้บ้างคอมเมนต์หน่อย
นี่ โอ้ย
เออคำนี้ ตอบว่า
เข้ากัน
เฮ้ย
เข้ามาอันนี้สุดๆเลย
เหลาอะ เหลาทะเล อันนี้ตำข้าวปุ้นหรือว่าตำขนมจีนมาแล้วลาบหมู
พอมาเองน่ะ ไก่สิหอดวันที่16ก็เลยสั่งลาบมา
<laughs>
สิได้มีโชคมีลาบ
ลองซิมเบิ่งลาบแบบ แซ่บแบบอาหารอีสานที่ถูกต้องบ้านเฮาวะ
ดู
นี่ครับอันนี้คือลาบหมู
ลาบหมู แซ่บปะ ใช่เลย
ก็
รสชาติแบบอีสานเขาเลย
อาหารอีสานบ้านเฮาที่ถูกต้อง
แม่
มีไส้มีเครื่องใน เออ เจริญอาหารอย่างได้หมดนี่
แบบนี้ มันไปกินอยู่ร้านงานแต่งงานหยังเลย
มีโชคมีลาภอีหยัง
<laughs> มีโสมีลาบ
ขาหมูมากิน
บ่ <laughs> มีโสมีลาบ
แซ่บบ่สัน
แต่ว่า
ลองเลยบอกเลยเด็ด
วิหนังมันแบบไอ้นี่มากเลยนะเราพอดีเลยแต่มันไม่ได้กรอบเกินนะมันฉ่ำๆโอ้ดูหนัง เอาสิลองจิ้มจิ้มดู
เข้ากันมาก
เอาชูเด็ดอี
อีหลีเด็ดอีหลีเด็ดอีหลีเด็ดกว่าไก่กะเฮานี่ล่ะ
เดี๋ยวเขามาลองอันนี้
อุ้ยเธออยากให้ลองอันนี้
ทำไมอ่ะ
มันแบบ the best
เหรอ
ไม่อย่างก็โบราณของเฮาก่อนล่ะ
เมียต้องมาก่อนน้องไว้ที่หลัง ของเมียก่อนของน้องที่หลัง
อันนี้คืออย่างนั้นเรา
เราทะเล
เหลา
นัวบ่
จะกินเส้นข้าวปุ้นตัวนี้
นัว เอากินเลย
โอ้สดน้ำจะใส่เลยบ่เท่า
น้ำนัวแห้ง
เออตำกุ๊กไก่นี่เลยค่ะ
เออ
ส้มตำกุ๊กไก่แซ่บนัวถึงใจ
เฮ้ยเดี๋ยว เขาลองอันนี้บ้าง
โอ้ยสิ
<laughs> มาลองมึง เอา
ถึงเครื่องเนาะ
สุดยอด เผ็ดแห้ง
เอาไก่เอาไก่
<laughs> อย่าลืมบอกเพิ่นแบบอันนี้เด้อ
เผ็ดหน่อย
เผ็ดหน่อยเด้อ
สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดมากสั่งเผ็ดน้อย
อุ้ยขนาดผมว่าผมกินเผ็ดได้เยอะแล้วนะอันนี้แบบเผ็ดเลยนะ
ลาบสิได้มีโชคมีลาภเฮานำกัน
เพียวงานแบบเท่าเลย
เออ
ปั่นข้าวเหนียวห่อนๆเนาะปากเด่นแห้งเนาะวันนี้เนาะงานทั้งสองเลยวันนี้
ใช้ฟินเวอร์
สายลิปฟินเวอ
เออ
ร์ พอสายลิปฟินเวอร์
ฟินเวอร์
นี่เด้แท่งนี่นี่แท่งแบบนี้159 บาท โปรโมชั่นอีหยังตอนนี้มีโปรโมชั่นเด้
ตอนนี้มีโปรโมชั่นสั่งสองแถมส่งฟรี
เออ
เออ
ถ้าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้นะคะทุกคนวิธีการสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์มีตัวแทนอยู่ที่สปป.ลาวนำเด้อคนลาวอยากได้พิมพ์คำว่าสนใจเป็นภาษาลาวมาได้เด้อแล้วก็มีตัวแทนที่กัมพูชาจ้าผู้ใดอยากปากสวยปากงามสั่งได้เด้อจ้าว่าอันนี้ยังไม่ได้หยุดกินอยู่ค่ะ
สั่งจังได <laughs> กินอย่างกระแสบเนาะ
ไปครับ
ไปกลับ
จ่ายเงินเลยให้กลับ
รอบนี้กลับอีดีแม่นบ่ กลับสองรอบกับบ่ท่านเป็นกลับอยู่